จ้า วันป้าแอ๋มพามาเบิ่งข้าวโพด ยามค่ำฝนตก อืม แตกดีคัก แต่หญ้าคือบ่ตาย มันคลุมซื่อๆบ่วะ ในข้าวโพดเขาแตกดีคักบาด แต่ว่าหญ้าไม่ตาย มันสำปะหลังก็เขียวดีคัก นี่ค่ะ บ้านสวนอา อันนี้ข้าวป้าแอ๋ม บ่ทันได้ลกดำอยู่ <laughs> มาเบิ่งข้าวโพด นี่ตีนภู ปลูกอ้อยทางขึ้นวัด คือเก่าพี่น้อง พามาไร่มานาคือเก่า มาเบิ่งบรรยากาศ ค่ำค่ำเย็นเย็น นี่หลักเสาไฟแรงสูง มาแต่ประเทศลาวพู้นล่ะค่ะ ผ่านไร่ผ่านนาป้าแอ๋มมานี่ล่ะ กะคลิป นี่ก็มาถ่ายให้ชมวิวทิวทัศน์ ได้มาเฮ็ดบ้านสวนที่มีเงินบ่ ป้าแอ๋มพาไปเบิ่งบ้านเพิ่น บ้านอา เข้าไป กล้ากล้าบ่แม่นข้าว อู้ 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 เอาหินมาใส่อีกเด้อในทางเข้านะ นี่ข้าวป้าแอ๋ม นี่มันบ่ถึงน้ำ น้ำบ่ถึง บ่แม่นบ่ถึงน้ำ โอ้น้ำสิท่วมหลักไฟแล้ว ค่ะนี่กำลัง สร้างบ้าน สร้างบ้านสวน ป่ากล้วย กำลังสร้างบ้านสวนพี่น้อง บ้านเพิ่นเด้บ่แม่นบ้านป้าแอ๋ม บ้านอา คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้นะคะ นี่กับป้ากล้วย